มาเด้อกินข้าววะ มาเด้อจ้ามากินข้าว กินกับโขกมะเขือนะจ๊ะนี่โขกมะเขือนี่นี่ดูนะจ๊ะ อืม มาเด้อโขกมะเขืออร่อยอร่อยเบิงเบิงโขกมะเขือเดี๋ยวนี้เนี่ยเนี่ยอร่อย กินอยู่สองผู้เด้อสองคน กินกับ ผักค่ะว่าผักอร่อยอร่อย มาเด้อพี่น้อง มาเด้อกินข้าวหน้ามา
ลวกน้อยไปวะ อากาศแล้วลวกน้อยไปวะ
หมดแล้วเท่านี้
เอาเลย
อืมหมดแล้ว ผักกาดซอมหวานหวาน ลวกมันเหรอ หมดทุกผักเลย กินไม่แบบผู้ดีนะจ๊ะ ถ้าผู้ดีต้องกินอันน้อยๆอันนี้อันไม่ผู้ดีจ้ะ กินคำใหญ่ๆ สามคำก็อิ่ม ผักอันนี้หมด ผักเอาเอาหมดเลย ผักอันนี้จะหมด